เพิ่งเริ่มเล่นนี่แหละตัวร้อนๆเลยเนี่ย วันนี้จะมาคว้ามงไปเลยพี่บอกเลยว่าเกมนี้พี่ยังเซียนเดี๋ยววันนี้จะเล่นเป็นน้องส้มเนี่ยแล้วเราไม่ใช่ส้มธรรมดาเราเป็นส้มแมนดารินด้วยหวานอมเปรี้ยว ไปเลยดีกว่า มาแล้วเว้ย ดูโอ้ด่านใบพัดมหาสนุก มาเลยด่านใบพัดโอ้โห จัดไปสิ ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มา เดี๋ยวดูซิเราอยู่แถวหน้าเปล่าอ๋ออยู่แถวสองอะ เดี๋ยวได้รู้จักน้องส้มแมนดารินไปแล้วไม่สนใจใครวิ่งก่อนแล้ว โชว์นี่เดี๋ยวโชว์เซียนให้ดู ต่อไปอย่าเบียดอย่าเบียด นี่หนึ่งทีหนึ่ง step เป็นไงพวกอย่างเซียน พวกอย่างเซียนหลบสองดอก เป็นไงไม่โดนฮะแบบไม่โดนหลบแบบดิจิตอลหลบแบบนี่หมุนจะหมุนตัวโชว์ด้วยนะเมื่อกี้ ไปก่อนแล้วเพื่อนเราโอ้โหมันแออัดมันแออัดหลบไป ไปฮะพวกอย่างเซียน พัดลมเสยโอ้โหเด้ง โอ้โห ให้กู ลุกขึ้นมาก่อนโอ้โหมันปัดแล้วปัดอีกไม่ลงเวรนี่ ไปต่อฮะ มีเวลาอยู่นะเหลือๆคนยังไม่เข้าฮะไปฮะ หลบโอ้โหคอน เวลาฮะไปเลยฮะ ใกล้นะใกล้แล้ว ใกล้ครึ่งทางโอ้โห เป็นอะไรกับพัดลมวะเนี่ย แม่งโดนแต่พัดลม ไปฮะเนี่ยเขาบอกคนจริงต้องตรงกลางอะไอ้ด่านนี้เราคนจริงอยู่แล้วไม่เหลือเพราะขนาด ทางแรกกูยังเหมาพัดลมเลย ไอ้ตรงนี้คงไม่เหลือหรอกมาใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อย่าไปหยองอะ โอ้โหโอ้โหเกือบตกนิดเดียว รอดมาได้อะไรพี่ยังเซียนอยู่พี่ยังเซียนนี่เซเล็กน้อยโอ้โหแล้วมันไปไม่ได้ มันโอ้โหไปไม่ได้เอาละไปได้แล้วไปแล้ว รีบไปก่อน ไป10 คนฮะเข้ามา10 คน เราก็เข้าที่13พอดีดูสิรอบแรกจะล่วงมาสักกี่คน จาก40 คนนะโอ้โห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 28 คนนะเหลือ28 คนนะร่วงไปบานเลยโอ้โหด่านใหม่อะไม่เคยเล่นด่านปะการังใต้น้ำ โอ้โหอะไรเนี่ยมันให้ทำอะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะฮะไม่รู้จริงๆอะ ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยไป โอ้สไลเดอร์ได้ทำไง นี่เหรอโอ้ ต้องสไลด์ตัวไปสไลเดอร์ได้แล้วอะไรเนี่ยมันให้เข้าช่องอะเราไม่รู้ว่าตามเพื่อนนะตามเพื่อน ออกมาที่เดิมนี่หว่า มันคืออะไรวะงงวะ เล่นยังไงวะเอาเพื่อนโดดเอาโดดตามเอารู้นี่ไม่ใช่เอา รู้นั้นแล้วกันเอาเพื่อนเข้าไปน่าใช่เออมาอีกที่แล้ว มันเหมือน อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเหมือนสุ่ม แผนที่เหรอ
20 minutes later.
กลับมาที่เดิมหมดเวลาให้หมดเวลาซะ ใครจะไปเล่นได้บ้าหรือเปล่า เริ่มใหม่เลยแมปเมื่อกี้ไม่ไหวจริงบอกเลยว่าไม่รู้เลยเล่นยังไงน่ะ ไม่เซียนเลย แต่เนี้ยได้อยู่บอกเลย เดี๋ยวผมโชว์ที่หนึ่งเลยป่ะล่ะเนี่ยเดี๋ยวโชว์เลยว่า ถ้าเรารู้ว่ามันเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะโชว์เซียนให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู รู้จักน้องส้ม น้องส้มแมนดารินน้อยไปซะแล้ว นี่อย่าไปสวนกระแสให้ตามกระแสนี่ตามกระแสตามกระแสอย่าสวนแล้วจะไปได้ที่หนึ่งนี่เป็นไงนี่นำมาเลยไหมนำเลยไหมไม่มีใครตามผมมาเลยไหม ไป บอลนี่ง่ายๆมันออกมาเราก็หลบอะ ออกมาหลบอะหลบไปอีกช่องนึงแค่นั้นเอง ไหนไม่ออกมาก็ ไปอะนี่เรียบร้อยอะ ยังคงเป็นที่หนึ่งนะ โชว์ซ้ำไปดูนี่โชว์ช่ำให้ดูเนี่ยสวนอย่าไปสวนกระแส ไปตามกระแส ตามลูกศรเนี่ยตามลูกศรเนี่ย โชว์ช่ำเนี่ย นี่ ยังไม่มีใครตามนะอย่างที่หนึ่งนะเนี่ย โชว์ที่หนึ่งเนี่ย easy เลยนะ อย่าไปสวนกระแสนี่ ลูกศรทางไหนไปทางนั้นนะโดนไปไม่เป็นไรฮะ เรามันถึกทนนะไม่เป็นไรฮะนี่ตามลูกศรนะ ให้ตามกระแสนี่ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาที่หนึ่งอะ easy จัดเลย โอ้โหด่านหิวแสงอะ ดีอะดีอะมันอยู่อะ อันนี้เราเล่นเป็นนะสบายๆอะ คือด่านนี้ให้อยู่ในแสง ที่มันกำหนดให้ครบ 100% แค่นั้นนะแล้วก็ผ่านเลย easy อะง่ายๆมา ชื่อด่านว่าด่านหิวแสง เราจะเป็นคนหิวแสงอะ ไป บ่ายแล้วเปิดตัวแล้ว กระโดดขึ้นนี่ก่อนเลย กระโดดลงใบพัดไปนี่เข้าแสง ขอแสงหน่อยพี่อยากได้แสงอย่าเบียดอย่าเบียดขอร้องขอร้องอย่าเบียดนี่ต้านกระแสหน่อยเอาแสง พี่หิวแสงไอ้น้องพี่หิวแสง โอ้โห โอ้โหคนเยอะคนเยอะคนเยอะนี่ เอาใครไปปิดประตูเปิดประตูก่อนช่วยเปิดประตู วันนี้เอาแสงไม่ได้นู้นนะเดี๋ยวผมเอาพัดลมข้ามเดี๋ยวล็อกประตูอีก ไป ขึ้นพัดลมไป อยู่ในแสงอะแล้วโอ้โหก็เด่นออกมาประตูล็อกอีกเหยียบหน่อยเพื่อน ไปไปไป เอาแสงกันเนี่ย นี่ขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นบันไดมาเนี่ย หมุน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 ดึงเชงหน่อยดึงเชงหน่อย เรียบร้อย easy จัด เฮ้ย final round แล้ววะตาสุดท้ายแล้ววะ ใครชนะก็ได้มงมาแล้ว นี่ฮะใครอยู่เป็นคนสุดท้ายก็ชนะเลยด่านนี้เป็นด่านปาระเบิดนะปาระเบิดใส่กัน ใครอยู่บนเวทีคนสุดท้ายคนนั้นชนะอย่าตกเวทีเป็นพอกติกาง่ายๆมา เดี๋ยวเจอต้องส้มหน่อย เดี๋ยวเราโอ้โหระเบิดใกล้ตัวเดี๋ยวเราวิ่งไปหยิบระเบิดเลยแล้วก็ทำการโยนนี่ หนึ่งลูกหนึ่งลูกโยน
Hello, motherfucker.
ไอ้เชี่ย โอ้โห ลงรูมันดีเลยเว้ยนะ โอ้ยอะไรวะ